ใครที่จะเลี้ยงองุ่น ในค้างทรงโดมแบบนี้นะ อยากรู้ว่าวิธีเริ่มต้นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงแบบดาวกระจายนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเริ่มต้นกันเลยไป หลังจากที่เราปลูกองุ่นใส่กระถางแล้วนะครับนี่ครับเราจะมาดูว่าองุ่นเราเนี่ยแตกดีไม่ดีก็เลือกเอานะครับ อันนี้ แตกได้ระดับนี้แล้วผมก็จะเอาไม้มาปักเป็นทรงไว้นะครับ แล้วก็จะทำการดัดอ่าดัดมาใส่แบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าผมดัดเอียงมาใส่แบบนี้แล้วก็ปล่อยไปสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะค่อยๆโค้งไปนะครับโค้งๆมาตามเส้นลวดที่เรา ทำแนวไว้แล้วก็มัดไว้ตลอดนะเห็นไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราต้องทำการเด็ดปลายนะครับ มาได้ประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดนะ ทำการเด็ดปลายตัวนี้เพื่อที่จะให้ยอดแขนงเนี่ยมันแตกออกนะครับผมเด็ดเลยนะ แตกออก อันนี้จะหยุดชะงักนะอาร์มจะหยุดชะงัก จะเกิด แขนงเนี่ยตรงเนี้ยตรงเครนจะแตกออกมาแทนตัวอย่างนี้ก็ชัดเจนนะครับนี่ครับพอเด็ดปลายไว้นะครับ ตัวแขนงก็เริ่มแตกออกมานะ พอแขนงเริ่มแตกนะครับ เราก็ปล่อยให้มันยาวมาเรื่อยๆนะครับอ่าแต่ถ้ามันยาวเกินไปเด็ดปลายไว้ก่อนให้มันรอกัน ไม่งั้นเนี่ยอันนี้จะไปคนเดียว รออันนี้ให้โตตามด้วยนะครับรอเด็ดปลายของแขนงหรือว่ากิ่งเกณฑ์ไปนะครับ อ่าเด็ดไว้พวกนี้จะได้โตตามทัน อันนี้ยังไม่ถึงขนาดนะครับ ก็ปล่อยให้มันโตก่อนนะครับเนี่ยมันก็แตกตามมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูว่าเราจะจัดกิ่งแบบดาวกระจาย หรือว่ากิ่งแบบก้างปลา ถ้าก้างปลาเราก็ปล่อยให้มันตรงอย่างเดียว ถ้ามีแขนงออกมาเราก็เด็ดออกนะ แต่นี้ไว้แบบดาวกระจาย ดาวกระจายก็คือทุกๆสามสิบเซนหรือทุกๆยอดที่มันแตกเนี่ยนะครับ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนบางทีนะ ผมก็เด็ดปลายเลยอย่างเช่นกิ่งนี้ อ่ะปลายมันยาวแล้วใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่ยังไม่ยาวนะครับ ผมอยากให้ตัวนี้ยาวด้วยนะครับ ผมก็เด็ดปลายตัวนี้ เด็ดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวนี้มันยาวออกไป ตัวนี้มันยาวออกไป มันจะได้ เขาเรียกว่าได้กิ่งเยอะๆเห็นไหมครับว่าได้กิ่งเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบดาวกระจายฝั่งนู้นจะชัดเจนหน่อยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากเลี้ยงแบบทรงโดมแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ค่อยๆทำ นะครับ อย่าจับมันงอมากเดี๋ยวมันหักนะ แต่ถ้าหักก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่แต่ว่ามันจะเสียความรู้สึกก็เสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำไปนะครับ ใครอยากได้ เลี้ยงทรงแบบนี้นะครับ ก็สามารถ ดูวิธีการทำได้นะครับ แล้วก็ใครสนใจตะกร้านะครับ กระถางนะครับค้างองุ่นนะก็เข้าไปจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ เข้าไปเลือกดูได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้วิธีการเลี้ยง องุ่นขึ้นค้างแบบนี้นะ แต่บอกไว้ก่อนมันจะไม่ได้ทรงนี้นะค้างนะ เป็นทรงใหม่ไปดู มันจะได้เป็นทรงนี้แทน ทรงนี้แทน ซึ่งมันจะสวยกว่านะครับนี่ มีสองขนาดให้เลือกนะครับผมอ่ะใครจะใครจะจิ้มพร้อมกระถางก็จิ้มไปเลย ใครจะจิ้มแค่ค้างก็จิ้มไปเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเนาะไปฝากไว้ด้วยครับ